ถึงเวลาเข้าครัวอีกแล้วค่ะเพื่อนขา วันนี้ก็จะทำหมูทอดน้ำปลานะคะ กับผัดดอกหอมกับกุ้งค่ะ เมนูแรกก็คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันเพื่อนขา เราก็ต้องเอาหนังหมูออกกันนะคะ เพื่อว่าเวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นกันเพื่อนขา เราก็ใส่น้ำมันให้ทั่วหมูเลยนะคะ พร้อมกับใส่น้ำปลาไป 1 ช้อนโต๊ะกันเพื่อนขา แล้วก็ทำการทอดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่พริกซอยกับกระเทียมสับด้วยค่ะเพื่อนขา พอสุกแล้วเราก็รินน้ำมันออกค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนขา พร้อมกับใส่พริกซอยกระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันเพื่อนขา เพื่อให้มีความหอมและความเผ็ดนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมมากขึ้นกันเพื่อนขา นี่แหละค่ะ เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลา เดี๋ยวเรามาต่อด้วยผัดดอกหอมกับกุ้งนะคะเพื่อนขา เราก็จะทำเพิ่ม 2 เมนูกันเพื่อนขา เพราะว่ามีต้มจับฉ่ายของคุณพ่อบ้านอยู่แล้ว เขาทำให้ลูกๆไปทานที่กรุงเทพ เราก็แบ่งเอาไว้ทานด้วยกันเพื่อนขา เดี๋ยวพอกระเทียมเหลืองนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปกันเพื่อนขา ครั้งนี้เราก็ใช้กุ้งขาวกันเพื่อนขา สดมากเพื่อนๆจ๋า เนื้อเด้งมาก เราก็ผัดกุ้งกับกระเทียมจนหอมเหลืองเลยนะคะ แล้วก็ใส่ดอกหอมลงไปได้เลยค่ะเพื่อนขา พร้อมกับราดซอสผัดที่เราผสมไว้นะคะ ลืมบอกเพื่อนๆกันค่ะ ว่าวันนี้เรามีของหวานด้วยนะคะ ก็คือข้าวเหนียวทุเรียนค่ะเพื่อนจ๋า มีข้าวเหนียวเหลือจากทานกับมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็มีทุเรียนกระจิบ เราก็จะมาทานด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนจ๋าดูสิคะน่าทานไหมคะ ผัดดอกหอมกับกุ้งหอมมาก เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ไงคะ ต้มจับฉ่ายของคุณพ่อบ้านเขาค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆจ๋า ทำหม้อใหญ่แล้วก็ส่งเข้ากรุงเทพ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ทานค่ะ นี่ไงคะ ทุเรียนกระจิบค่ะ ที่เราจะมาทานกับข้าวเหนียว ที่เหลือจากทานกับมะม่วงเพื่อนๆขา ข้าวก็สุกพอดีเลย เดี๋ยวก็จะมาทำการตั้งโต๊ะนะคะ นี่ไงคะ ผัดดอกหอมกับกุ้งเพื่อนๆขา ตามด้วยต้มจับฉ่ายฝีมือคุณพ่อบ้าน และหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันเพื่อนขา ส่วนของหวานนี่เลย เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วจะมีน้ำกะทิราดด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วกันเพื่อนขา น่าทานสุดๆกันเพื่อนขามื้อนี้ อร่อยเลิศมากันเพื่อนขาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก ดูคลิปสุดท้ายเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เราพบกันคลิปหน้าจ้า Love Love นะคะ